I'll grow back again. Oh, yeah, my roots are strong.
ก็สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมแบ็คชินิ่งนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Mir4 กันอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีเคลียร์คัมภีร์ลึกลับนะครับ เป็นคัมภีร์บิดาผู้ใฝ่สูงนะครับ อันนี้นะครับ วิธีปลดคัมภีร์นี้นะครับ เราต้องไปเคลียร์เควสคำขอนะครับ เป็นเควสที่ปราสาทบิชอนนะครับ นี่ครับชื่อเควสครับ การสืบสวนลับสุดยอดนะครับ 1 2 3 4 นะครับ แล้วก็ 5 นี่นะครับ เควสนะครับคำขอนั้นนะครับ จะให้เราไปที่ตอกหลังปราสาทนะครับ ระดับนี่นะครับ elite นะครับ ระดับยากนะครับ แล้วเราก็ไปตีตามจำนวนที่เขาบอกนะครับ ว่าให้เราตีตัวนะ ผมก็ลืมไปแล้วนะครับ ก็ตีจนครบ 5 เควสเลยนะครับ 1 2 3 4 5 นะครับ ตีให้ครบเลยนะครับ พอตีครบปุ๊บ เราก็จะปลดคัมภีร์เล่มนี้มานะครับ บิดาผู้ใฝ่สูงเกินตัวนะครับ เรามาเริ่มมาเลย เบาะแสแรกนะครับ เราต้องไปคุยกับใครเนี่ย เราต้องไปคุยกับจางแบ็กซานะครับ ที่เมืองบิชอนนะครับ เห็นไหมนี่คนนี้ครับ NPC ชาวบ้านจางแบ็กซานะครับ กดวาร์ปเลยโอเค พอเรามาถึงที่หมู่บ้านแล้วนะครับ เราก็กดคุยกับจางอะไรเนี่ย จางแบ็กซานนะครับ กดคุยเลยจึ๊บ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 เรียบร้อยครับ ต่อไปนะครับเบาะแสที่2นะครับ เราต้องไปคุยกับแจซุงใช่ไหม น่าใช่นะ นี่ครับคนนี้ตรงนี้เลยใกล้ๆ นี่นะครับ ปรมาจารย์วรยุทธ์แจซุงนะครับ แล้วกดคุยเลยจึ๊บเรียบร้อยครับ ต่อไปนะครับ เบาะแสที่3นะครับ ไปตีอะไรแมวป่านะครับ ที่อยู่ข้างหมู่บ้านนะโอเคครับ พอเราตีครบ10ตัวนะครับ เราก็นำกระดูกนะครับ ไปส่งที่จางแบ็กซานนะครับ เรียบร้อยครับ ต่อไปนะครับเบาะแสที่ 4 นะครับ เราต้องไปที่ปราสาทบิชอนนะครับ ไปหาเศรษฐีที่ชื่อว่า แซยุนนะครับ โอเค แซยุน พื้นที่บิชอน ปราสาท NPC ชาวบ้านนะครับ เดินหาแซยุนนะครับ แล้วก็วาร์ปเลย โอเคครับ พอเรามาถึงที่ปราสาทบิชอนนะครับ ให้เราคุยกับแซยุนนะครับ ต่อไปนะครับเบาะแสที่ 5 นะครับ เขาจะให้เราไปฆ่าบอสนะครับ ชื่อว่าเพชฌฆาตฮักคานนะครับ ซึ่งบอสตัวนี้จะอยู่ที่ สุสานปีศาจวัวนะครับ ชั้น 2 นะครับ ระดับ elite นะครับ นี่ครับ แล้วก็นี่เลยเพชฌฆาตเพลิงทมิฬนะครับ โอเควับเลยครับ โอเคครับ พอเราฆ่าเสร็จนะครับ ให้เรากลับไปหา แซยุนเหมือนเดิมนะครับ ที่บิชอนเมืองปราสาทบิแล้วก็ปราสาทบิชอนนะครับ ตรงนี้นะครับ NPC ชาวบ้าน แซยุนวาร์ปเลย โอเค พอเรามาถึงปุ๊บ เราก็กดคุยกับ แซยุนนะครับ โอเคครับ พอเราคุยกับแซยุนเสร็จปุ๊บ เราก็เดินไปข้างหลังนะครับ ที่มี cutscene ขึ้นเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เดินชนประตูไปเลย โอเค พอมาถึงข้างในนี้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เบาะแสที่ 7 นะครับ เราก็ไปคุยกับ นี่ครับคนนี้ แซยุนใช่ไหม ใช่ครับ คุยปุ๊บ แล้วก็จะมี ปีศาจโผล่มานะครับหนึ่งตัว เราก็ทำการสู้เลยนะครับ โอเค พอเราสู้เสร็จปุ๊บ เบาะแสที่ 7 นะครับ ก็จะเสร็จนะครับ ต่อไปนะครับ เบาะแสที่ 8 นะครับ ใช่ไหมเบาะแสที่ 7 8 โอเค ต่อไปนะครับ เบาะแสที่ 8 นะครับ ให้เรากดคุยกับนี่ครับ โฮยุนนะครับ ปีศาจที่เราสู้ด้วยตัวเมื่อกี้นะครับ กดเลย คุยปุ๊บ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  เรียบร้อยครับ คัมภีร์ลึกลับ บิดาผู้ใฝ่สูงเกินตัวนะครับ นี่ครับ เรากดรับเลยปึ๊บ แล้วเราก็นำสิ่งนี้นะครับ ไป ยัดโคเด็กนะครับ คัมภีร์นะครับ ไหน ยัดได้ไหมเนี่ย คัมภีร์โบราณนี่ครับ ผมมองไม่เห็นเมื่อกี้ กดยัดไปเลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับที่มารับชมครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม
Yeah.